ทุกคนดู กอนี้นี่ นะ มันงามนะกอนี้มันจะไปแล้วด้วย ทุกคนดู แต่ดอกใหญ่ๆ แต่เห็ดมันเสียหมดแล้วนะท่าทาง เห็ดอันนี้ดำจริงไง มันอยู่ในร่มนะคิดว่า ตรงนั้นดอก ต้องเก็บรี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 บแล้วจ้ะ นี่ ป้าดทุกคนดู เหมือนตัวเห็บเยอะเลย เดี๋ยวดู เราเหงื่อแตกพลั่กเลยเพื่อนๆดูเห็ดดิโอ้ยสะออนจ้ะทุกคนเก็บ นี่แหละที่เราจะมาเก็บอะจ้ะแต่ว่าเล็กๆเรายังไม่เอาเนาะ ใครมาเอาก็มาเอา เล็กเกินเรายังไม่เอาจ้ะมันจะไปหักไปป่นเบาๆ เพื่อนเอ้ย <laughs> เสียงเบาเลยนะเราอยู่คนเดียว โอ้ยทุกคน แต่สะออนคักนะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ ลูกข้างในโน้นอีกนะ โอ้ย ก่อนตรงนี้ เปราะมากเลย เราก็จะเอาแต่ ดอกโตๆหน่อยเนาะดอกขนาดนี้เอา เนี่ยดูดิ เนี่ยดอก อันนี้มีอารมณ์เลยนะเพราะว่า อยู่คนเดียวเพื่อนๆ เรามัวมาบรรจงไม่ได้จ้ะ ดอกขนาดนี้กำลังกิน เล็กเราทิ้งไว้นะเราไม่เอา เล็กเยอะอยู่จ้ะ ดอกเล็กๆเยอะเลยนะ นี่จ้ะ อันนี้ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวนะ นี่เห็นเป็นกอกออยู่จ้ะ โอ้โหเพื่อนดู เยอะเลยจ้ะ นี่บานจนล้มเลยจ้ะ นี่ บานจนล้มเลย เพิ่งมืดด้วยจ้า ขอเก็บเห็ดแป๊บนึง เสียดายเห็ดนะมันงีงีงองอมันหนาว เดี๋ยวขอใส่อีกหน่อยแล้วก็จะใส่ถุงกระดาษแล้วจ้ะ นี่จ้ะทุกคน กอมใหญ่มากเนี่ย เต็มแล้วเต็มแล้วคนก็ตกใจจ้ะป้าทุกคนดู เราจะยังไม่เอาเด้อ เนี่ย ปล่อยให้มันโตก่อนจ้ะ นี่อีกทุกคนมา ถ่ายรูป อย่างที่บอกนอกจากจะเก็บเห็ดแล้วยังต้องถ่ายรูปด้วยจ้ะ เก็บอย่างเดียวไม่มีภาพให้เพื่อนดูนะ ขายาวแล้ว เด็ดเอาเลยนี่ เปราะมาก นี่อีกสองดอกจ้ะ งามไหมเหลืองอ้อยเลย เต็มแล้วจ้า สองดอก ใหญ่อยู่จ้ะ มีอีกไหม ห่างๆเลยนะตรงนี้ แต่เป็นดงของเขาเลยจ้ะ ดิงามนะ เก็บจ้ะเจ็บ มันล้มมันล้ม เดี๋ยวเราเดิน มาตรงนี้หน่อยนะจ๊ะ นี่ คนนี้ ยาวอยู่ ทุกคน ดอกเห็ดดิ นี่ยังเล็กอยู่เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะ ไปหาดอกใหญ่ๆก่อน อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอ้วน แต่ก็เอาเสียดาย อ่ะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ นี่เด้อจ้า ดอกใหญ่มากนะ นี่จ้า นี่ แล้วก็หลบหลบซ่อนๆนะทุกคน ตรงนี้นะ อืม นี่จ้าทุกคน เพื่อนๆดู ดอกนี้ แทบล้มละ โอ้ยนี่ล้มเลย นี่ดอกนี้ล้ม หลังเขา ข้างเขา นิ่มมากเลย เออจ้ะ นี่นี่อีกนะจ้า โอ้ย นี่นี่หลายดอกอยู่ ตกอกตกใจเลยจ้ะ โอ้ยจ้ะมีแต่เสียงนกเลยจ้ะ ร้องทีก็นะ อันนี้เก็บใส่ถุงเด้อ ตรงนี้อีกสองดอก นี่มันนั่นดอกเล็กอ๋อนี่ดอกเดียวพอ นี่ก็ยังเล็กอยู่ รีบจะรีบโอ้ย รีบรีบกลับ มันจะมืด ดูเห็ดดิ โอ้ยสะออนเห็ด ปาด เอาที่ใหญ่ๆเด้อ เล็กๆยังไม่เอาจ้ะ นี่ดูดิทุกคน เราก็เจอแต่ดอกใหญ่ เห็ดเปื่อยก็เยอะจ้ะ เพื่อนเห็ดมันดำดีจริงๆเลยแต่มันกำลังโตนะ เราจะไม่ได้เอาหมดนะจ๊ะ ดอกเล็กเราไม่เอา โอ้ย ดอกเล็กเกินพาดดูที่ทุกคน เสียดายก็เสียดายเนาะ ดอกมันกำลังใช้ได้อยู่หรอกเอาไปเลยแล้วกัน ใหญ่อยู่จ้ะ แล้วจ้ะ โอ้ย เดินกลับแล้ว หลายดอกอยู่ได้นี่ คน เดินกลับแต่ว่าหลายดอกอยู่ ใช้ได้เนี่ยไอ้เนี่ย อืม เห็นหลายกออยู่แต่ว่ามันเล็ก ทุกคนดูดิ เป็นกอเลยอ่ะ กำลังเดินออกนะ เดินออกจ้ะ โอ้โทรศัพท์เรา โอ้เล็กคักแทะ ไป พาด อยากให้ทุกคนเห็น เห็ด ดูสิ ทุกคนดูเห็ดดูเห็ด ดูเห็ดดิ เป็นโกโก้เลยจ้ะ ปาดปาดปาดนี่อีกนะ นี่ อยากให้เห็นกอนี้ ดูดิทุกคนดูกอนี้ โอ้โห มันสุดยอดมากเลยนะเก็บ จะมืดแล้ว ใกล้สองโมงแล้วบ่ายโมงกว่าแล้วจ้ะ ดูเสียงนกดิ แต่ละตัวร้อง เยอะมากจ้ะ มา มาจ้ะ อันนี้นี่ต้องเอาหน่อยนะใช้ได้อยู่ อันนั้นก็ทิ้งไว้จ้ะ อันนี้ใหญ่หน่อย